สวัสดีครับ พี่น้อง พรานต้นสายป่าครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาต่อนกเขาคือเก่าครับผม ย้ายมาหลายหม่องแล้วครับพี่น้องแต่เช้าคนแล้วครับตอนนี้ก็เที่ยง ย้ายมาอีกหม่องหนึงครับผม ใส่ไปแล้วก็ หาหม่องลี่หม่องนั่ง ได้ยินแต่เสียงนกอ่าเจ้าดาวดินครับเอาเจ้าดาวดินออกมาได้ครับมื้อนี้ เสียงเจ้าดาวดินคู่แล้วก็เรียกแล้วก็คู่ครับผมก็บ่แน่ใจได้ครับเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งมานั่งนี่ครับผมนั่งแล้วก็ ก็เลย หาหม่องตั้งกล้องครับผม สภาพไม้ก็เป็นท้องไร่ท้องนาครับผมพี่น้อง ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮานี่แหละครับ อากาศก็ล่มครับมื้อนี้ล่มมีแดดแน่แดดแดดบดๆครับแต่ว่าล่มล่มแห้งครับผมพี่น้องมื้อนี้ เอาครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพไปหาเจ้า ดาวดินนะครับเด้อสิเป็นจังไดบ่แน่ใจครับผมได้ยินแต่เสียงคู่กันครับพี่น้องเจ้าดาวดินอยู่ประมาณนั้นเด้อครับเด้อ ใส่ไว้ต้นกะเหล่าหน่อยครับผม ครับต้นกะเหล่าครับผม บ่แน่ใจเด้อผมจะติดตั้งกล้องซูมครับผม ครับพี่น้องเจ้าดาวดิน อยู่กลางๆจอครับผมเยื้องมาทางด้านขวานิดนึงครับ สภาพพะเนียดยังเป็นปกติอยู่พี่น้อง นกป่าน่าจะอยู่แถวนั้นแหละครับได้ยินเสียงเรียกอยู่ แต่นกป่าว่าบ่ทันได้โต้ตอบนะครับสงสัยตื่นผมครับเพราะว่าผมย่างเข้ามาใกล้เติบครับพี่น้อง อาจสิเห็นผมนั่นแหละครับ อาจสินิ่งพากันนิ่งอยู่ตอนนี้ นกป่าเขารวมเลยนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับนกป่านะครับผมจะอยู่ด้านขวาของเจ้าดาวดินลงมาครับผมมันที่เป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ อยู่งาไม้นะครับพี่น้อง ติ่งน้ำแนมน้ำแนมอยู่ครับ นั่นแหละครับนกป่าพี่น้อง เอารุ่นมันกันครับมันสิเป็นยังไงเจ้าดาวดินสิจัดเฉลยให้ ได้บ่ ตอนนี้กำลังคู่อยู่ครับ จักเรียกจักคู่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเลื่อนมาไว้ท้ายๆนะครับนกป่า ว่ามันถือพะเนียดเหรอครับมัน จุดปลายพะเนียดครับผม นั่นบ่หันโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ บัวท่านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยช็อตเด็ดๆบัวท่านอีกแล้วครับผม ข้าแต่ตั้งกล้องข้าตั้งแต่หมุนหน้าหมุนหลังล่มก็ล่มครับผมพี่น้อง หาแนวลีแนวบังอยู่ครับ หันกลับไปถือพะเนียดอีกแล้วครับ วายเอาก็ยังดีครับผมได้กำขามื่อนี้ ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเฉลยน้ำกัน เอาเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเอา นกลงเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ผมพาเขาไปเอากัน นี่เด้อครับมองลี่มองเศร้าก็ได้ นี่ครับนั่งบัง ค่าแตงผานี่แหละครับก็มันสี ก็มันสี บ่ทันในทายบางอย่างนี่ พูนครับนก จุพูนครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวผมว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมตัดภาพไป ถึงหมองเลยเด้อครับ พี่น้อง ฝนแตกซะเลยครับดินแล้ว นะครับผม ถึงแล้วไปเข้าไปกันครับ อยู่ในปุ่นครับดินปั๊บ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 อยู่นะครับโอ้ย หัวท่านคือเก่าครับผม ปอบสั่นหลายโพดค่าแตงนั่นแตงนี่หลายโพดครับผม บ่ท่านได้พาพี่พ่อน้องไปเบิ่งช็อตเด็ดๆเลย เอาครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาทางใต้น้ำกันเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ลงมาแล้วครับพี่น้อง จักเสียงใดเป็นเสียงใดครับผมทั้งลมทั้ง นะครับลมแห้งครับผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงใดจักกุก เห็นแต่มาง่อยอยู่ไปไปพะเนียด แล้วก็โดดใส่เลยครับ บ่ท่านได้ทายให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ครับเฉลยเจ้าดาวดินครับผมแต้มที่สี่แล้วครับเจ้าดาวดิน มาแต่เช้าๆครับมาแต่เจ็ดโมงเช้าใจอยู่สามสี่หม่องแล้วพี่น้อง ผมมีนกปลาเขารวมเขาไปเถียงเลยครับนี่คือ มาลอกง่ายเบิ่งอีกหม่องนึงครับผม สำเร็จจนได้ครับ จักสิเป็นจังได แต่ว่าก็ไล่ก็โอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวผมปลดออกมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องแป๊บนึงครับ โอ้หลังบาดไปเลย หลังบาดไปเลย จิกไปยังล่ะครูบา เอากันในน้องบาทนี่ ขัดเดือนแนวใดเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ ป่านบ่เคยปลดนกรถเว้ยพี่น้องเอ้ย จะเป็นยังสั้นบาดนี้ ออกมาแล้วครับ โอ้ แดงจึงครึ่งเลยบาทนี่ เอาไปว่ากันดีขึ้นหนึ่ง ออกมาแล้วครับพี่น้อง ชัดป่ะครับ นี่ครับออกมาละ โอ้ จักตัวผู้ตัวแม่นะครับเด้อเดี๋ยวผม เบิ่งดากก่อน ห่างอยู่ครับห่างอยู่แต่แข็งครับผม แข็งอยู่ เอา จะเป็นตัวผู้ตัวเมียเด้อครับเด้อพี่น้อง ไปขังไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้า ดาวดินก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก่าเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็นกต่อ ในทีมงานเนาะครับเนาะ จะได้สร้างผลงานฝากพี่ต่อน้องเข้าไปน้ำกันเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าดาวดินและก็พร้อมทั้งเชลยก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ